ศรรามลูกชาติโดยศรรามเด็กรา
สายลม พัด ผ่าน หนาว สถาน สวงเย็น จะมีใคร ไหนเป็น เช่น อก เรา
อย่าลืมครับพี่น้องอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับ ที่แพ็ค เมืองทองธานีครับพี่น้องมีโอกาส ไปเป็นกำลังใจกับศรรามนะครับและก็ชมคอนเสิร์ตของ เนี่ยครับงานนี้ลงทุนกันสิบกว่าล้านเลยครับพี่น้อง
หนาวลม ห่มผ้า หนาวฟ้า พิงไฟ ถ้า หนาวรัก ต้องจากไกล ใจ อาวรณ์ ย่องคอยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด ย่องคอยย่องเข้ามา มาด้วยทันใด อยากจะพบยอดดวงใจเอ่ย ไม่ยอดชู ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน ค่อยค่อยเปิดประตู ดูข้างใน จะกอดจูบให้ชื่นใจเอ่ย ดังใจหวัง
เหนื่อยครับ ลงไม่หลับ คนเดินในบ้านนี้ก็ใช้ได้แล้ว
รัชนี
นี่ท่านเป็นใคร กล้าเข้ามาในตำหนัก ไม่กลัวตายหรือยังไง
ได้โปรดใจเย็นก่อนเถอะน้องหญิง โปรดอย่ามองพี่นี้เป็นคนร้าย พี่นี้เป็นราชโอรสต่างเมือง
เป็นราชโอรสต่างเมือง แล้วเข้ามาที่นี่หมายความว่ายังไง เราทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกัน มาขึ้นหากันแบบนี้ ต้องมีความหมายใช่ไหม
พี่ได้พบน้องหญิง เมื่อครั้งที่น้องหญิงได้ไปมอบทาง ให้กับขอทาน พี่นี้ได้เฝ้าแต่แอบมองน้องหญิงอยู่ไกลๆ ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ เพียงแค่พี่ได้พบหน้าน้องหญิงครั้งแรก ก็ทำให้ใจของพี่ ตกหลุมรักน้องหญิง ครั้งที่พี่
แป๊บหนึ่งไม่แบงค์
จะไปเข้าเฝ้า ต่อพระบิดา ได้เร่งนำขันหมากเงินขันหมากทอง มาสู่ขอน้องหญิง พี่นี้เนี่ย ก็อดใจไม่ไหว ในค่ำคืนนี้ ด้วยความรักที่มันมีอยู่ในหัวใจ มันทำให้พี่ ต้องขี่เรือเหาะ มาจอดไว้อยู่ตรงที่หน้าต่าง
เรือเหาะ
เพื่อที่จะได้มาพบหน้าน้องหญิง เห็นไหม
มีเรือเหาะซะด้วย
อยากเหาะไหมล่ะ
พอแล้วล่ะ กลัวล่วง
ไม่ต้องกลัวหรอก พี่นี้เนี่ย จำเป็นที่จะต้องทำตามใจของพี่ เพื่อที่จะให้น้องหญิงได้รู้ ว่ามีพี่คนนี้ ที่หลงรักเจ้า แต่หากแม้ว่าการกระทำของพี่ในครั้งนี้ ทำให้น้องหญิง ไม่พอใจ พี่นี้ก็ต้องขอโทษ และพี่ชาย ก็จะไป
ช้าก่อนท่านราชโอรส จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ มาทั้งที จะให้เสียเที่ยวได้ยังไงล่ะ
ปิ่นแก้วเห็นลายในความรัก
หล่อซะด้วย
คง สะใจนะ คืนนี้ แก้แค้นให้ถนัด กับรัชนี เธอคงไม่หนี แล้วนั้น ค่อยๆร้อมลูกจูบเรือนร่าง
หนีไปไหนล่ะ
ระเริม
เฮ้ยเป็นเป็นเป็นไร
หอมจัด
แหมไม่น่าคบเลยนะอย่างเงี้ย
ค่อยๆร้อมลูกจูบเรือนร่าง ระเริม เห็นหน้า อ่อนแรง
เขาเขินนะ
ดูเธอไม่หวาดระแวง ท่าทาง เธอแกร่ง กา กัน
พ่อรูปงาม ร่างสง่าอย่ามัวอยู่ช้า เฉยชัย จะรอเวลา ช้าทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จับได้นะอย่าบี้หัวนมเขาแล้วกัน
นี่จะบ้าหรือไงล่ะ
จักรี
แหมขัดจังหวะกำลังเคลิ้มเลย จะรอเวลา ช้าทำอะไร มาเถอะเป้าหมายมุ่งมัน มานั่ง ตรงนี้ที่เตียงน้อง เดี๋ยวจะสนอง นำเสนอ
จะดีเหรอ
พิสูจน์ของจริง วันนี้ได้เจอ อย่ามัวแต่เซอ ยืนสั่น เฮ้ย
อ่ะ
ตายแล้ว
ทำไม
เป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ตะคริวรับประทานน่ะ
โอ้ ตกใจหมดคิดว่าตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นหรอก ให้นั่งบนนี้เลยเหรอจะดีเหรอ
นั่งตรงนี้สิจ๊ะ
มันจะดีนะ
มานั่งตรงนี้ที่เตียงน้อง เดี๋ยวจะสนองนำเสนอ พิสูจน์ของจริง วันนี้ได้เจอ
จริงเหรอ
อย่ามัวแต่เซอ ยืนสั่น
เห็น หน้า ใจกล้า พูดจาไม่กลัว
กลัวทำไมล่ะ
จึงได้ เป็นผัว เมียกัน
เจ้าพี่
อ่า
เป็นอะไรไปคะ
น้องหญิงเป็นอะไร
เอาหม่อมฉันจะเป็นอะไรที่ไหนล่ะ
ก็เป็นเมียพี่ไงใช่ไหม
นี่เจ้าพี่ทำแบบนี้แล้ว
จ้า
เจ้าพี่เบียดทิ้งหม่อมฉันนะรู้ไหม
จ้า พี่ไม่ทิ้งหรอก รัชนี ตอนนี้เราเป็นผัวเป็นเมียกัน พี่จะแนะนำให้เจ้าได้รู้จัก พี่นี้ให้นามว่าพระปิ่นแก้ว เป็นสายเลือดของพระบิดาปิ่นทองและก็หม่อมแม่ มณีรัตนา แห่งมิถิลานคร
มิถิลานคร
ใช่แล้ว
น้องเคยได้ยินแผ่นดินนี้เพคะ
เจ้าคงได้ยินแล้วใช่ไหม พี่น่ะ จะบอกให้เจ้าได้รู้ ว่าวันนี้น่ะ พี่จำเป็นต้องขอตัว ไปเข้าเฝ้าต่อพระบิดาปิ่นทองเพื่อที่จะได้นำขันหมากเงินขันหมากทอง มาสู่ขอน้องหญิงรัชนีไง ดีหรือเปล่า
เจ้าพี่พูดจริงนะเพคะ
พี่พูดจริงจ้ะรัชนี พี่น่ะจะไม่ทำให้เจ้าต้องเสียใจ แต่พี่อยากจะรู้ ว่าพี่น่ะ เป็นคนที่เจ้ารักจริงหรือเปล่า
จริงสิเพคะเจ้าพี่ หม่อมฉันคิดว่าเจ้าพี่ คงจะไม่ทำให้หม่อมฉันผิดหวัง ตั้งแต่ที่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่เคยต้องมือชายใด มีเจ้าพี่เพียงคนแรกเท่านั้น เจ้าพี่ต้องรักหม่อมฉันเป็นแค่คนเดียวนะเพคะ
ได้สิรัชนีพี่รับปากเจ้า แต่พี่ให้สัญญานะ ว่าภายในวันนี้ ก่อนยามสอง พี่ปิ่นแก้วจะมาพบน้องหญิงรัชนีที่ตำหนัก อย่าลืมเปิดหน้าต่างรอพี่ไว้ พี่จะได้ขี่เรือเหาะมาพบเจ้า
เพคะเจ้าพี่
แต่ก่อนที่พี่จะไป สิ่งของที่พี่จะให้เจ้าเก็บเอาไว้ นั่นก็คือผ้าทรงพระพักตร์ผืนนี้
อะไรกันเพคะ
น้องหญิงจงเก็บรักษามันไว้ เพื่อเป็นสัญญารักของเราทั้งสองคน
สวยจังเลยเพคะเจ้าพี่
พี่น่ะพกผ้าทรงพระพักตร์ผืนนี้ติดตัวพี่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่ามันจะยับเยินยุ่ยยี่ไปบ้าง แต่มันก็มีค่า เก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะราชนี
ขอพระทัยเพคะ
จำไว้ ไม่เกินยามสอง พี่จะมาหาเจ้า เจ้าต้องรอพี่นะ
แค่ยามสองเท่านั้น
พี่จะรีบไปและพี่จะรีบกลับมา
หม่อมฉันจะรอเจ้าพี่เพคะ
เปิดหน้าต่างรอพี่ไว้นะราชินี
เพคะเจ้าพี่
พี่ไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีนะเพคะ ยามสองนะ
ยามสอง
รีบกลับมานะ ตายแล้ว ดวงฉันดีในขนาดนี้เดี๋ยวรัชนี ดูสิเนี่ย นอนอยู่ในตำหนักดีๆก็มีผัวซะงั้น ชีวิตดีดีอ่ะ มันเขี้ยวนะ จะพี่นะจะพี่ ตายแล้วจะพี่บอกว่ายามสองจะมาหา ทำไงดีล่ะ เป็นผู้หญิงยิงเรือ ห้องนอนจะสกปรกได้ยังไงจริงไหม ต้องทำความสะอาดซะหน่อย ต้องเรียกแม่นางเล็กๆแม่นาง